สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
ศาลรัฐธรรมนูญได้ออกเอกสารข่าวชี้แจงถึงกรณีที่นายณฐพร โตประยูรผู้ร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า โดยนายณฐพร โตประยูรได้ยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า ว่าการกระทำของพรรคก้าวไกลพรรคประชาชาติและพรรคเป็นธรรมที่มีความพยายามในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญโดยเฉพาะในหมวดหนึ่งและหมวดสองและมีส่วนร่วมในกิจกรรมของบุคคลและกลุ่มบุคคลที่มีอุดมการณ์หรือแนวคิดในการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐโดยสนับสนุนให้ดินแดนอันเป็นเขตอธิปไตยของราชอาณาจักรมีสิทธิปกครองตัวเองหรือแยกตัวเป็นเอกราชในลักษณะของการแบ่งแยกดินแดนเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งหรือไม่ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาแล้วเห็นว่าการดำเนินการของผู้ถูกร้องทั้งสามเพื่อแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญตามที่ประกาศในคำร้องหากเป็นการกระทำโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพที่ไม่ต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า อีกทั้งข้อกล่าวอ้างเรื่องการแบ่งแยกดินแดนข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารคำร้องไม่ปรากฏข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานอื่นใดที่แสดงให้เห็นว่าผู้ถูกร้องทั้งสามมีพฤติการหรือการกระทำเกี่ยวข้องเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งศาลรัฐธรรมนูญจึงมีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยก่อนหน้านี้ดร.ณฐพร โตประยูรยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญหลังครบกำหนด สิบห้า วันที่ยื่นเรื่องตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบเก้า ให้อัยการสูงสุดพิจารณามาตรา สี่สิบเก้า ระบุว่าบุคคลจะใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมิได้ผู้ใดทราบว่ามีการกระทำตามวรรคหนึ่งย่อมมีสิทธิร้องต่ออัยการสูงสุดเพื่อร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำดังกล่าวดร.ณฐพรบอกว่าหลังครบ สิบห้า วันได้มายื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยต่อการกระทำของสมาชิกจากสามพรรคการเมืองที่เข้าไปเกี่ยวข้องโดยตรง กับการเคลื่อนไหวขอให้มีการทำประชามติเรียกร้องเอกราชปัตตานีรวมทั้งจัดกิจกรรมกับกลุ่มขบวนการนักศึกษาแห่งชาติเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เข้าข่ายความผิดในเรื่องล้มล้างการปกครองหรือไม่ซึ่งมีโทษคือการยุบพรรคในสำนวนคำร้องที่ส่งถึงประธานศาลรัฐธรรมนูญความยาว สามสิบสี่ หน้าได้กล่าวในรายละเอียดถึงพฤติกรรมแกนนำพรรคก้าวไกลรวมถึงอดีตแกนนำพรรคอนาคตใหม่นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจและพรรคเป็นธรรมร่วมเคลื่อนไหวในจังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมกับขบวนการแบ่งแยกดินแดน บี อาร์ เอ็น ตลอดช่วงที่ผ่านมาเรียกร้องและสนับสนุนการเคลื่อนไหวทำประชามติเรียกร้องเอกราชปัตตานีถือเป็นการกระทำที่ขัดรัฐธรรมนูญโดยตรงดร.ณฐพรยังขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าการกระทำของผู้ถูกร้องทั้งสามไม่ชอบด้วยกฎหมายบทบัญญัติรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบ มาตรา สี่สิบเก้า และขอให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้เลิกการกระทำดังกล่าวตามมาตรา สี่สิบเก้า วรรคสอง และมีคำสั่งให้ยุบพรรคก้าวไกล พรรคประชาชาติ และพรรคเป็นธรรม และเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของคณะกรรมการบริหารพรรคการเมืองมาตรา เก้าสิบสอง และมาตรา เก้าสิบสอง วรรคท้าย ด้านโฆษกพรรคประชาชาตินายกมลศักดิ์ลีวาเมาะพร้อมด้วยสสพรรคประชาชาติแถลงข่าวยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มขบวนการนักศึกษาแห่งชาติที่ขอให้มีการทำประชามติเรียกร้องเอกราชปาตานีหลังจากที่นายณฐพรโตประยูรยื่นศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยยุบพรรคนายกมลศักดิ์บอกว่าการจัดเวทีดังกล่าวเมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อทำเวทีประชามติแบ่งแยกดินแดนณมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีทางพรรคประชาชาติไม่ได้เป็นผู้ร่วมจัดงานแต่อย่างใดหากแต่เป็นเพียงผู้ได้รับเชิญให้เป็นวิทยากรบนเวทีในช่วงบ่ายซึ่งทางพรรคได้มอบหมายให้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรวิทย์บารูสสเขตหนึ่งอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีเป็นอดีตรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีไปเป็นวิทยากรแทนและบนเวทีไม่มีการพูดเรื่องแบ่งแยกดินแดนโดยได้เดินทางไปในช่วงบ่ายและไม่ทราบว่าช่วงเช้าของวันมีการจัดทำประชามติเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวตั้งแต่เกิดเหตุการณ์และเป็นข่าวผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรวิทย์บารูเข้าชี้แจงต่อฝ่ายสอบสวนของคณะกรรมการการเลือกตั้งเรียบร้อยจนถึงขณะนี้พรรคและผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วรวิทย์บารูก็ไม่ได้มีหมายเรียกจากพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาหรือแจ้งข้อกล่าวหาเกี่ยวกับความผิดล้มล้างการปกครองหรือการปลุกระดมใดๆนายกมลศักดิ์บอกว่ามีตัวแทนจากพรรคประชาชาติพรรคเป็นธรรมไปส่วนพรรคก้าวไกลได้รับเชิญแต่ไม่ได้ไป หลังจากนี้ขอดูคำฟ้องก่อนแต่ไม่กังวลเพราะมั่นใจการทำหน้าที่ของพรรคแม้อยู่ในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้แต่ทำงานในฐานะพรรคฝ่ายค้านดำเนินกิจกรรมทางการเมืองเพื่อประชาชนภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญส่งเสริมระบบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและมีนโยบายอยู่ภายใต้กฎหมายรัฐธรรมนูญมาโดยตลอด
และว้าว ใหม่ล่าสุด
ใครอยากส่งกำลังใจให้ทีมข่าว Bright ที วี
ปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณ
ฟีเจอร์ใหม่ของทาง YouTube ได้ทางด้านล่างขวามือ Bright TV ขอบคุณค่ะ